A-Level ข้อ สิบสอง นะคะ ข้อนี้บอกว่าแผ่นไม้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแผ่นหนึ่งนะคะ กว้าง ยี่สิบสี่ เซนและยาว ยี่สิบ รูทสิบสาม เซนนะคะ ต้องการตัดแผ่นไม้ให้เป็นรูปวงรี ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่เป็นไปได้ โดยการปักหมุดไว้ สอง จุดบนแกนเอกของวงรีดังกล่าว เดี๋ยวเราลองวาดภาพประกอบไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ สมมตินี้เป็นวงรีที่เราต้องการนะคะ แล้วมีแกนเอก มีแกนเอกนะคะ เขาบอกว่าเราจะปักหมุดไว้ สอง จุดบนแกนเอก และขึงเชือกกับหมุดทั้งสองพร้อมผูกปากกาเพื่อวาดวงรี กำหนดให้แกนเอกและแกนโทของวงรีขนานกับด้านยาวและด้านกว้างของแผ่นไม้ตามลำดับ เพราะฉะนั้นจากโจทย์นะคะ เราก็จะได้ว่าแกนเอกคือด้านยาวใช่ไหมคะ แกนเอกก็ขนานกับด้านยาว แสดงว่าแกนเอก ถ้าเราจำตัวแปร แกนเอกก็คือเท่ากับ สอง เอ เขาบอกว่าแกนเอกเท่ากับความยาวของแผ่นไม้ เพราะฉะนั้น สอง เอ ก็เท่ากับ ยี่สิบ รูทสิบสาม แกนโท แกนโทก็คือ สอง บี เท่ากับด้านกว้าง ด้านกว้างก็คือ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราจะได้ A กับ B มาแล้วนะคะ A ตัวนี้ขออนุญาตหารก็จะกลายเป็น สิบ รูทสิบสาม B เท่ากับ สิบสอง ตัวนี้คือ A กับ B แต่โจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามว่าระยะห่างระหว่างหมุดทั้งสองเท่ากับกี่เซนติเมตร ตัวนี้เล่นนิยามของวงรีค่ะ การจะวาดวงรี นิยามวงรีบอกว่าถ้ามีจุดจุดหนึ่งเป็นจุด P ที่อยู่บนวงรี เราจะได้ว่าระยะจากจุด P ไปยังจุดโฟกัสทั้งสองจะมีค่าเท่ากับแกนเอก จำได้ไหมคะ เขาบอกว่าระยะ พี เอฟ หนึ่ง บวกกับระยะ พี เอฟ สอง มันจะเท่ากับแกนเอกก็คือเท่ากับ สอง เอ เพราะฉะนั้นการที่เราจะวาดวงกลมได้ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราบอกว่าเราขึงเชือกแล้วเราก็จะวาดวงรี เพราะฉะนั้นจุดที่จะวาดวงรีได้ที่มีขนาดเท่ากับแกนเอกก็คือขนาดเท่ากับ ยี่สิบ รูทสิบสาม แสดงว่าจุดที่เราขึงตรงนี้ต้องเป็นจุดโฟกัสค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้โจทย์ถามหาระยะตรงนี้ค่ะ ถามหาระยะ สอง ซี นั่นเอง ระยะห่างของจุดโฟกัสทั้งสองจุด สบายเลย เพราะเรารู้อะไรแล้วคะ เรารู้ A รู้ B เพราะฉะนั้นก็หา C ได้ จากสมบัติของวงรีค่ะ C กำลังสองจะเท่ากับ A กำลังสองลบ B กำลังสอง เพราะฉะนั้นก็แทนค่าลงไปเลยค่ะ A กำลังสองได้ หนึ่งพันสามร้อย B กำลังสองได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เพราะนั้น C จะเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า อ่ะ C กำลังสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก นะคะ เพราะนั้น C เท่ากับ สามสิบสี่ เซนติเมตร ใช่คำตอบหรือยัง ยังไม่ใช่นะคะ สามสิบสี่ คือค่า C ค่า C คือวัดจากจุดศูนย์กลางมาอย่างจุดโฟกัส แต่ข้อสอบข้อนี้ถามว่าระยะห่างระหว่างหมุดทั้งสอง เพราะฉะนั้นระยะห่างก็ต้องเป็น สอง ซี ถูกไหมคะ ก็คือ สอง เท่าของค่า C สามสิบสี่ เท่ากับ หกสิบแปด เซนติเมตรค่ะ นี่คือคำตอบของข้อ สิบสอง ค่ะ